เอาหยุด เอาหยุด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 ผิดกฎแล้วครับผิดกฎแล้วหยุดหยุดเลย เอาลงมาลงมาลืมทำอะไรดึงเบรกมือไว้ ลงมาดิเร็ว สอนแล้วไม่จำครูเต่าบอกว่าไง ใช้รถพื้นฐานยังใช้งานไม่เป็นไรเข้าใจยังครับกติกาสัญญากันไหมลูกผู้ชาย10 ครั้งใช่ไหมครับทหารเรือทำได้ไหม ลืมหมดแล้วครับลืมเฮ้ยเราจะทำไงลืมให้เราทำให้ดูครับไอ้นี่ยึดพื้นยังไม่เป็นระบบเป็นทหารเตรียม10 ครั้ง ทำเป็นยังครับ ต่อไปถ้าทำไม่ได้20 ครั้งเข้าใจไหม สวัสดีครับ มาทำอะไรนิกกี้ เอาหันหน้ามาที่เป็นดารากล้องมาทำอะไร สอนแม่ขับรถไหนแม่ขับอยู่ไหน แม่ทำอะไรอยู่ตอนนี้เอาพูดดิแนะนำชื่อก็ไม่มีอะไร นี่ก็เดินทางมาสักไกลเลยมาจากไหนนะลาดพร้าว48 84นะครับแรกๆก็ชนเดี๋ยวนี้ไม่ชนแล้วนะครับมีแต่ระยอง แนะนำตัว
Introduce yourself.
I am James.
อาจารย์ดนตรีไมดลนะครับตอนนี้เป็นลูกศิษย์ครูเต่าโอเค
Okay.
Repeat after me speak after me โอเค
Okay.
คนไทยครับ
คนไทยครับ
ขับรถดีๆหน่อย
ขับรถดีๆหน่อย
อย่าขับมั่ว
อย่าขับมั่ว
เหมือนอาจารย์เจมส์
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 ขับรถใจเย็น
ขับรถใจเย็น
ๆโอเคนะครับก็นี่ก็ขอฝาก
อาจารย์เจมส์ไม่เคยใจเย็นๆหรอก
you know ชิดขวา and ตรงไปโอเค
ๆใช่
โค้งอันตราย over
Over.
ขันปากบานไงโอ้ you know ขันปากบาน
คันปากบาน
เราอย่าไปมองอย่างนั้นสิโอ้ยฝรั่งบ้าบอขับรถเวลาจะเลี้ยวทีงวก คอแทบหักประเทศไทยไม่เคยสอนแบบนี้ understand no คออยู่จะหัก เอานักเรียนเก่ารหัส 995/57 ประจำที่ เอารายงานตัว
เอาอุรุพงศ์ครับ
จบหลักสูตรอยู่แล้วนะครับยังเข้าเกียร์ไม่เป็นนะเอาโชว์ คนต่อไปมาฝึกเข้าเกียร์รายงานตัวครับ
รหัส 004/58 ชื่อนิดค่ะ
เอา นักเรียนใหม่ของปี58เกียร์เข้าเกียร์เข้าเกียร์เกียร์อยู่ไหนเกียร์อยู่ไหน นู่นเกียร์นี่ฝั่งขวานี่เกียร์เตอร์ปี58ค่าตัวแพงเหลือเกินนะครับพูดด้วย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ขวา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 อ๋อดึงพวงมาลัยลงอีกหน่อย นะครับ ลองขู่ดิทำสีหน้าโหดดิ มือปืนเมืองไหนนะ
ปืน
เมืองเพชรเหรอฆ่ามากี่ศพแล้ว สองศพเหรอ ไม่ต้องไปกดยิงเลย โอ้โหลั่นแล้ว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 พอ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 เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนครับโอ้โห มือปืนกูเต่า ฆ่ามากี่ศพแล้ว สองศพเหรอ
กองตบ
ผมกัปตันเต่า ผมสอน
ผมมือปืนเมืองเพชรครับผม
เต่าวันนี้เราจะมาเสนอแง่คิดเข้ารับบริการสถานีเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเอาเชิญครับเจ้าของรถจะใช้น้ำมันยี่ห้ออะไรครับ
E20 ค่ะ
E20 กรุณาดับเครื่องยนต์ด้วยครับเชิญลงมาเลยครับเปิดถังน้ำมันให้ด้วยนะครับสิ่งแรกนะครับอย่าเอาตัวอยู่ในรถถ้าท่านไม่ลงมาสิ่งต่างๆต่อไปนี้มันจะตามท่านนะครับประเด็นแรกไอ้น้อง โซล่าเต็มถังมาดูซะเติมอะไร
E20 E20
E20 เติมไม่ถูกชนิดอาจจะผิดราคาหรือ3ดูว่าเขาปิดฝาให้เราไหม หรือ4ยิ่งกว่านั้นนะครับที่มันเป็นข่าวนะ เติมถูกชนิดนะครับ เติมไม่ผิดราคา เติมเสร็จมันก็ปิดฝาให้ นะครับ ก่อนจากไปเดี๋ยวกูฝากไปสัก10 เม็ดแล้วกันนะครับยาบ้าใส่ถุงพลาสติกปิดครับ ขับไปอีก 3-4 กิโลไปเจอด่านณทุ่งพยัคฆ์ร้ายสาย2คืออะไรครับ
วัดชัย
มาเต็มสูตรเลย อายุเท่าไหร่ครับ
8 ปีครับ
มายืนทำอะไรอยู่เนี่ยครับฮะ
ร้าน
อาชี
ข้าวกินข้าวแกง
พกินข้าวแกงนี่มาทำอะไรครับ
ดูเล่นครับ
มาเดินเล่น
เล่นครับ
นึกว่ามาเก็บค่าคุ้มครองยืนมาตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย
2 โมงเย็นครับ
2 โมงเย็น อันนี้มันจะ6 โมงแล้ว ยืนตั้งแต่2 โมงเย็นจน6 โมงเช้า เราจะยืนถึงกี่ทุ่ม
2 ทุ่มครับ
ยืนถึง2 ทุ่มเอาตรงนั่นนะครับมือสังเกตนะครับมือขวาไม่เคยออกจากกระเป๋านะครับ ถ้ามือขวาหลุดออกจากกระเป๋าเมื่อไหร่แล้วมีศพเกิดขึ้นทันทีนะครับได้ข่าวว่าฆ่ามากี่ศพ
2 ศพครับ
2 ศพโอ้โหนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อบอสเด็กชายธนพลใจกว้าง
ชื่อวิวเด็กหญิงสุชาวดีสังขบุตรค่ะ
จับพวงมาลัยนะครับ การฝึกเข้าเกียร์ธรรมดา ก็ เราดันไปทางซ้าย แล้วก็ขึ้นข้างบน
ก็จะเป็นเกียร์หนึ่ง
มันก็จะเป็นเกียร์หนึ่ง
เป็นยังไงบ้างคะกับการอธิบายการเข้าเกียร์ของน้องบอสค่ะ
และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ
แล้วกดสับขากับขิงและใบมะกรูดได้ไหมอ่ะ
<laughs> ไม่ได้
<laughs> โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ นะครับ
สวัสดีค่ะ คือเรามาเรียน กับ พวงมาลัยตรงนี้ก่อน
ครูเต่า
ได้เรียนกันทุกคนที่มาหาครูเต่า
แล้วทำอะไรตรงเนี้ยฝึกขับแห้ง
ฝึกขับแห้ง
เป็นตัวตลกให้ชาวบ้านเขาดู
เป็นตัวตลกให้ชาวบ้านก็ดู
อ้าวโอเคนะครับ
เรื่องที่สามครูเต่าสอนให้หนูหวดหญ้าตัดหญ้า เรื่องที่สี่คือการตัดหญ้าครูเต่าสอนให้หนูตัดหญ้า สามารถเอาไปตัดที่บ้านได้
ตัดแต่งหญ้าใช่ไหม
ที่ห้าพรวนดิน
โอ้ลูกศิษย์ครูเต่านี่เก่งจังนะครับ เป็นทุกอย่างเลยนะครับ
เรื่องที่ 6 ตักน้ำรดต้นไม้
รดน้ำต้นไม้ก็เป็นไม่ทำ อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์นะครับเพิ่งไปสอบมาตกสมควรแล้วที่มันตกอย่างครับอย่างเงี้ยเอาหยุดหยุด หยุดนาย
เลี้ยวซ้ายครับ
เอาทำไมไฟเลี้ยวหายไปไหน
ลืมครับ
เฮ้ยลืมไม่ได้ฝึกที่นี่เข้มดูผู้ช่วยครูเนี่ยนั่น โทษดีไหมผู้ช่วยครู
สวัสดีครับ ผมเก่งบางแคครับ
เบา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  อ้าวระหว่างพักนะครับเอาจับให้ได้นะครับหนึ่งตัวนะโปเกมอนตัวใหญ่นะเฮ้ย มันอยู่ในป่าเลยเหรอ ไหนไหน โอ้ยโปเกมอน โอ้ยโปเกมอน คุณโปเกมอนมาทำอะไรครับเด็ดหญ้าทำอะไรอยู่
หายากินครับ
หายากิน